สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนในช่อง A-pie นะคะ วันนี้เราจะมาสั่งอาหารนะคะ Delivery ซึ่งวันนี้นะคะเราจะเลือกสั่งจากแอปของ Foodpanda นะคะ แล้ววิธีการชำระเงินนะคะ จากที่เคยมีคลิปทำหักจากบัตรนะคะ หรือว่าบางคนก็เคยจ่ายเงินสดตอนรับอาหารนะคะ วันนี้เราจะมาจ่ายอีกช่องทางนึงก็คือการจ่ายผ่าน Truemoney Wallet นะคะ เดี๋ยวเรามาเลือกอาหารกันแล้วก็มาสั่งอาหารกันค่ะ
เพื่อเป็นกำลังใจฝากกดติดตาม มุมขวาล่างของคลิปเลยค่ะ
เราเข้ามาในแอปกันนะคะ ซึ่งหลายๆคนก็น่าจะใช้เป็นอยู่แล้วเนาะ ก็เซตที่อยู่นะคะ ค้นหาร้านที่ตัวเองต้องการ เสร็จแล้วก็กดบวกใส่ตะกร้าไป วันนี้เราใส่สินค้าไว้ใน ตะกร้าแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นชุดอาหารที่เราเลือกไว้แล้วนะคะ เสร็จแล้ว ตรงส่วนลดตรงนี้ก็คลิกดูเนาะว่ามีเปล่า ไม่มีนะคะ ไม่มีก็ไม่เป็นไร กดตรวจสอบการชำระเงินและที่อยู่ ตรวจสอบข้อมูลนะคะที่อยู่ในการจัดส่ง ตรงนี้นะคะเพื่อนๆเห็นรูปดินสอนะคะ ตรงนี้ก็คลิกไป ก็ตรงนี้จะสามารถเลือกจาก บัตร เครดิต บัตร ATM หรือจ่ายเงินสด PayPal แล้วก็มีติ๊กเลือก True Money Wallet อันนี้เราก็ติ๊กเลือก True Money Wallet แล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็กดดำเนินการต่อ ในครั้งแรกของการ ผูกเชื่อม True Money Wallet กับแอป Foodpanda จะมีการให้ยอมรับเงื่อนไขข้อตกลงนะคะ อันนี้ก็กดตกลงไป อ้าว การชำระเงินล้มเหลวเพราะว่ายังไม่ได้เติมเงินนะคะ เดี๋ยวเราไปเติมเงินใน True Money Wallet ก่อน แสดงว่านะคะคือเราผูกบัตรเครดิตไว้กับ True Money Wallet แสดงว่าการตัดเงินรูปแบบนี้นะคะ ต้องใช้เงินไปใน True Money Wallet เท่านั้นเนาะใช้บัตรเครดิตที่ผูกเนี่ยจะดึงยอดเงินนั้นไม่ได้นะคะเติมเงินกัน ซึ่งเรานะคะก็ผูกบัญชีธนาคาร ไว้แล้วนะคะ ส่วนถ้าใครอยากรู้ว่าวิธีการผูกบัญชีธนาคารทำไง ในช่องมีแนะนำนะคะ วิธีการผูกบัญชีธนาคารแล้วเติมเงินกันค่ะ เมื่อกี้ค่าสินค้า เท่าไหร่อ่ะ339 339ในนี้มีอยู่แล้ว78งั้นเติม300ละกัน เติมเสร็จแล้วนะคะ เราก็มากดดำเนินการต่อค่ะ แค่นี้เองค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็เป็นรายการนะคะ ทีนี้ก็จะมีข้อความนะคะ แจ้งเตือนว่ามีการตัดเงินนะคะจากแอป ซึ่งเรานะคะสามารถไปเช็คได้ด้วย ก็คือพอตัดเงินแล้วนะคะ เราก็เข้ามาใน True Money Wallet แล้วก็มาเลือกคำว่ารายการ เห็นไหม ก็จะมี รายละเอียดของรายการที่เราทำธุรกรรมนะคะ จ่ายเงินเติมเงินอะไรต่างๆค่ะ เดี๋ยวเราไปรอรับอาหารกันค่ะ ก็นี่เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ในการชำระเงินผ่านแอป Foodpanda ยังจะเหลือการชำระเงินผ่าน PayPal ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากให้ทำวิธีนั้นก็คอมเมนต์มาได้นะคะ ก็เดี๋ยวขอตัวนะคะ ไปจัดการอาหารนี้ก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ